สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมย์ บ้านหนูอยู่ติดกับสวนแตงลุงเพิ่มค่ะ หนูกับลุงเพิ่มรู้จักกัน พ่อหนูเป็นอบต.ที่หมู่บ้าน ส่วนแม่หนูเป็นครูค่ะ พ่อหนูมีอาชีพเสริมอีกทางก็คือเลี้ยงหมูกับเลี้ยงไก่ค่ะ หนูเป็นลูกสาวคนเดียว ตอนนี้หนูกำลังรอขึ้นไปสัมภาษณ์งานที่กรุงเทพค่ะ หนูไปเรียนกรุงเทพจนจบ จบออกมาก็สมัครงานทุกบริษัทที่หนูชอบทำ แต่ก็ยังไม่มีใครหรือบริษัทไหนเรียกไปเลยค่ะ หนูก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่ดีกว่า ตอนที่หนูกลับไปเพื่อนๆของหนูเมื่อสมัยก่อน บางคนก็ไปทำงานกันที่อื่น บางคนก็มีครอบครัวแล้ว เวลาไปเที่ยวหาพวกเขา ก็จะเกรงใจแฟนพวกเขาค่ะ ก็เลยไม่อยากไปเท่าไหร่ เมย์ก็เลยออกไปช่วยพ่อเลี้ยงหมูกับเลี้ยงไก่ที่หลังบ้าน เห็นสวนหลังบ้านแล้วก็ดีใจค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆ มีผลไม้เต็มไปหมด ไม่พอเท่านั้น แม่ยังปลูกผักสวนครัว เยอะไปหมดเลยค่ะ เมย์ก็เลยคิดว่าอยากจะช่วยพ่อแม่ทำแบบจริงจัง ระหว่างรองานที่บริษัทเรียกตัวไปทำงานค่ะ เมย์ก็เลยคิดจะปลูกผักกาดแก้วเอาไว้กินเอง แล้วก็เผื่อเอาไว้ขายด้วยค่ะ เพราะส่วนตัวแล้วเมย์ก็ชอบกินสลัดอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็เลยบอกพ่อ พ่อพ่อรู้เรื่องได้ก็เลยโทรไปหาลุงเพิ่ม ให้ลุงเพิ่มส่งคนงานมาที่แปลงผักผักสวนของเมย์ค่ะ พ่อเมย์จะตามใจเมย์มากๆ อยากทำอะไร อยากได้อะไร เมย์ก็จะได้อย่างที่คิด ตกตอนเย็นพ่อก็บอกกับลูกน้องลุงเพิ่ม เรื่องโครงสร้างของแปลงผัก สักพักหนึ่งค่ะ ลุงเพิ่มก็เดินเข้ามา จากทางสวนของแกค่ะ ลุงเพิ่มยิ้มออกมา ฟันขาวมาแต่ไกลเลยนะคะ เพราะแกเป็นคนผิวผิวแทน แกเป็นผู้ชายที่ดูแล้วดูแข็งแรงมากๆ หมายถึงร่างกายแข็งแรงนะคะ แบบนายหัว แกมองมาที่เมย์ค่ะ คำพูดแรกที่ลุงเพิ่มเอ่ย ถามหนู หนูเมย์โตแล้วลุงจำไม่ได้เลยนะ ถ้าไปข้างนอก ลุงจำหนูไม่ได้แน่ๆ แล้วหนูก็ยิ้มให้ลุงเพิ่มเบาๆ พ่อก็เดินเข้ามาพอดี ลุงเพิ่มแกก็ไม่ได้คุยอะไรต่อ หรือพูดอะไรค่ะ นอกจากหันหน้าไปทางพ่อ แล้วก็คุยกับพ่ออย่างชอบใจ พ่อก็คุยกับแกอย่างถูกคอเช่นกันค่ะ ลืมเล่าให้พี่ๆฟังค่ะ ลุงเพิ่มเป็นพ่อม่าย เมียแกเสีย เสียไปหลายปีแล้วค่ะ ตอนนั้นเมย์ยังเรียนอยู่ที่กรุงเทพ แม่เมย์เคยเล่าให้เมย์ฟังค่ะ ลุงเพิ่มกับเมียของแกไม่มีลูกด้วยกัน ลุงเพิ่มกับเมียเป็นคนที่ขยันทำมาหากินมากๆ ที่ดินหรือที่นาสวนแถวนี้ ส่วนมากจะเป็นที่ของลุงเพิ่มค่ะ ลุงลุงเพิ่มเป็นหนุ่มใหญ่มาจากทางภาคใต้ แกมาได้เมียอยู่ที่นี่ค่ะ เมียของแกก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องของแม่เมย์เองค่ะ เมย์ตื่นเต้นมากที่จะมา ที่จะมีแปลงผักทำ คืนนั้นเมย์นอนไม่หลับเลยค่ะ มัวแต่เสิร์ชหาข้อมูลว่าจะปลูกผักอะไรดี เมย์เดินไปที่หน้าต่าง เมย์ก็เหลือบตาไปเห็นพ่อกับลุงเพิ่มยังนั่งคุยกันอยู่เลย แต่นี่มันก็เกือบสามทุ่มได้ค่ะ บนโต๊ะยังมีกับแกล้มพร้อมเครื่องดื่มอยู่เต็มโต๊ะไปหมด ไม่นานก็มีพี่สาวคนหนึ่ง ขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ มาจอดที่หน้าบ้าน พอเธอเดินเข้าไปที่บ้าน พ่อของเมย์ก็รีบไปเรียกแม่ของเมย์ออกมา แม่ของเมย์ก็มานั่งข้างๆพ่อ แล้วพี่สาวคนนั้นก็ไปนั่งใกล้ๆกับลุงเพิ่ม เมย์เห็นพ่อดูแลแม่เป็นอย่างดี ลุงเพิ่มก็ดูแลพี่สาวคนนั้นเหมือนกัน แต่ก็ไม่เท่าที่ผู้หญิงคนนั้นดูแลลุงเพิ่มนะคะ พอพี่เขาแทบจะนั่ง หรือจะไปนั่งทับลุงเพิ่มกันเลยค่ะ เมย์ก็ไม่สนใจเท่าไหร่ตอนนั้น เลยเดินไปอาบน้ำเตรียมตัวนอน เมย์ออกมาก็ยังได้ยินเสียงเขาคุยกันอยู่ อยู่ๆเมย์ก็เห็นลุงเพิ่มเดินกลับไปที่สวนแตง พี่สาวคนนั้นก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับไปทางเดิม ตอนแรกๆเมย์นึกว่าลุงเพิ่มจะหิ้วพี่สาวคนนั้นไปกินกันที่สวนแตงเสียอีก เช้ามาเมย์ก็ลงไปช่วยแม่ทำกับข้าว กินข้าวกับแม่ก่อนที่แม่จะไปทำงานค่ะ เมย์ก็ปากเบา ถามแม่ออกไปว่าลุงเพิ่มมีแฟนแล้วเหรอคะแม่ แม่ก็หันหน้ามาบอก ผู้หญิงคนนั้นเหรอ คนเมื่อคืนใช่หรือเปล่า อืม ใช่ค่ะแม่ อ๋อ น้ำมนต์ เป็นแม่ค้าในตลาดน่ะ เป็นแม่ม่ายสามีเพิ่งตาย เพิ่งมารู้จักลุงเพิ่ม ก็เลยหลงรักลุงเพิ่มน่ะ แม่ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ รู้แต่ว่าลุงเพิ่มไม่สนใจเท่าไหร่หรอก ที่แม่เห็น แล้วแม่กับเมย์ก็นั่งกินข้าวกันต่อ ส่วนพ่อของเมย์ออกไปดูหมูกับไก่หลังบ้าน อยู่ๆพ่อก็เดินเข้ามา พอดีเลยค่ะ แม่ก็บอกว่าไปล้างมือไปล้างไม้มาแล้วค่อยมากินข้าวกัน พ่อเดินเข้ามา แม่ก็ทำหน้าที่ตักข้าว ยกน้ำมาให้พ่อ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนแล้ว แม่ก็ยังดูแลพ่อเหมือนเดิมนะคะ ถึงตอนนี้ลูกจะโตเป็นสาวแล้วก็ตาม เราสามคนพ่อลูก พ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวกัน จนอิ่ม หลังจากนั้นแม่ก็ขับรถออกไปทำงาน เหลือแต่ลูกสาวกับพ่ออยู่กันสองคน พ่อลูกนั่งมองหน้ากัน พ่อบอกว่าวันนี้พร้อมไหม คนเป็นพ่อถามลูกสาวออกไป ลูกสาวตอบอย่างมั่นใจ พร้อมค่ะ หนูอยากทำมานานแล้ว พ่อก็บอกว่าขึ้นไปบนห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่นานเมย์ก็ขึ้นไป พ่อก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกัน หลังจากนั้นได้สักพัก พ่อเห็นเมย์แต่งตัวลงมา โอ้เมย์แต่งตัวเป็นลูกชาวสวนมากเลยนะ หลุดคาบสาวกรุงเทพเลยนะลูก พ่อพูดแซวเมย์ขึ้น ค่ะพ่อ เมย์เป็นลูกสาวชาวสวนนี่คะ แล้วพ่อก็ยื่นกุญแจรถให้กับเมย์ เมย์ขับรถไปนะลูก เพราะมาอยู่บ้านนอกแบบนี้เมย์ต้องขับรถให้เก่ง เพราะบ้านเราอยู่ห่างจากรถโดยสาร ค่ะพ่อ ปกติตอนอยู่กรุงเทพเมย์จะใช้รถแท็กซี่หรือรถไฟเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่เมย์ก็พอขับรถได้บ้าง เวลาเมย์กลับมาที่บ้านค่ะ พ่อก็จะสอนให้ รถของพ่อเป็นรถสี่ประตูยกสูงก็จะขับยากนิดหน่อย แต่พ่อก็นั่งใกล้ๆกับเมย์ทำให้เมย์ไม่กลัวค่ะ เราสองคนพ่อลูก เรากำลังจะไปสั่งอุปกรณ์ มาสร้างโรงเรือนผักค่ะ เมย์ขับรถใกล้ถึงถนนใหญ่แล้ว ก็เจอรถคันใหญ่คันหนึ่ง ขับมาพอดี เขาขับมาช้าๆ เพื่อจะจอด เขาเปิดกระจกลงค่ะ ที่แท้ลุงเพิ่มนั่นเอง ลุงเพิ่มยิ้มยิ้มฟันขาว ลุงเพิ่มใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน ดูแล้วแกเป็นผู้ชายรุ่นใหญ่ที่น่าสนใจมาก เมย์ก็ยิ้มให้แก แกก็ยิ้มให้กับเมย์ พ่อเมย์ก็ยื่นหน้าแล้วบอกว่าจะพาเจ้าเมย์ออกไปดูร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ลุงเพิ่มก็บอกว่านี่กำลังจะขับรถไปดูที่ให้เลย และจะเข้าไปดูว่าลูกน้องจะเข้าไปจัดการขุดหลุมเสาให้เรียบร้อยหรือยัง ไม่นานเราก็แยกทางกันค่ะ เมย์กับพ่อก็สั่งซื้อของที่อยากได้แล้วก็ขับรถกลับบ้าน เมย์กลับมาก็เห็นคนงานสี่ห้าคนช่วยกันปรับหน้าดิน เมย์ก็เดินเข้าไป เมย์มองรอบๆไม่เห็นลุงเพิ่ม แต่เมย์ก็ไม่กล้าถามพ่อ สักพักลุงเพิ่มก็มาจากสวนแตงของแก ตอนนั้นพ่อเมย์ไม่อยู่ เดินเข้าไปในบ้านพอดี ลุงเพิ่มก็เดินมาค่ะ ลุงเพิ่มบอกว่ามองหาใครน้องเมย์ เมย์ตกใจหมดเลยค่ะ เพราะลุงเพิ่มเข้ามาใกล้ๆกับเมย์มาก เมย์ก็บอกว่าเปล่าค่ะ เมย์เดินมาดูสวนผักของแม่ เมย์กับลุงเพิ่มก็คุยกัน แล้วก็เดินดูผักของแม่ไป ผู้ชายวัยห้าสิบสามกับผู้หญิงวัยยี่สิบสอง ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ใกล้ชิดกัน ความรู้สึกมันตื่นเต้นดีนะคะ เพราะเมย์แอบอมยิ้มตลอดเวลา ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เมย์ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครเลย ผู้ชายสูงใหญ่ที่ดูดี หล่อเข้ม และเมย์ก็สูงแค่หัวไหล่ของลุงเพิ่มเองค่ะ ลุงเพิ่มก็ถามเมย์ว่า เมย์ไม่คิดอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านบ้างหรอ เมย์ก็ตอบไปว่าอยากสิคะ เพราะบ้านของเมย์อยู่ที่นี่ และพ่อกับแม่ก็อยากให้เมย์กลับมาอยู่ด้วยค่ะ ก็น่าจะใช่ครับ เพราะหนูเมย์สวย น่ารัก ลุงเพิ่มพูดออกมา เมย์ถึงกับหน้าแดง ปกติ คนที่เขาไม่มีใจกัน เขาจะไม่พูดออกมาแบบนี้ อยู่ๆลูกน้องลุงเพิ่มก็เดินเข้ามา พี่เพิ่มครับ เหล็กกับเสาไม่พอครับ ลุงเพิ่มก็บอกว่า เดี๋ยวขับรถไปซื้อให้ เมย์ก็บอกว่า เดี๋ยวเมย์ไปเอาเงินกับพ่อก่อนนะคะ เมย์กำลังจะเดินกลับไปที่บ้าน พ่อก็เดินสวนเข้ามาพอดี พ่อบอกว่าที่อบต.เขามีประชุมด่วนกัน พ่อต้องรีบไป ลุงเพิ่มก็บอกว่าไปเหอะ เดี๋ยวทางนี้จัดการให้เอง พ่อขับรถออกไป เมย์กับลุงเพิ่ม แล้วก็ขับรถไปซื้อของที่ลูกน้องสั่ง ระหว่างทางเราได้คุยกัน นั่งรถใกล้ชิดกัน ความสัมพันธ์ของเราสองคน มันเกิดขึ้นเร็วมาก ลุงเพิ่มก็เริ่มจับมือเมย์ในรถค่ะ เมย์พูดออกมาตรงนี้เลย เมย์ร้อนไปเมย์ร้อนไปทั้งตัวค่ะ ร้อนลงไปถึงท้อง ขากลับ ลุงเพิ่มก็บอกว่า ลุงเพิ่มลืมของ ลุงเพิ่มก็ขอขับรถกลับไปที่สวนแตงของลุงเพิ่ม และเขาก็ชวนเมย์เข้าไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นเมย์กับลุงเพิ่มก็กลับออกมาอีกที ห้าโมงเย็นเลยค่ะ ลุงเพิ่มสอนการบ้านให้กับเมย์เกือบห้าชั่วโมงเลยค่ะ ลุงเพิ่มเหมือนคนอดอยากมาจากไหนก็ไม่รู้ เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอค่ะ ลุงเพิ่มทำให้เมย์หลงสุดๆไปเลยค่ะ ดีนะคะที่ลูกน้องลุงเพิ่มไปทำงานที่บ้านเมย์กันหมด ไม่งั้นได้ยินเสียงเมย์ร้อง ตอนที่ลุงเพิ่มวางเสาให้เมย์แน่ๆค่ะ